สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุผู้สุคนครับวันนี้พบกับมหาปอน Channel อีกแล้วครับ ผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังหลายบ่มีเวียกสันดอกอยู่มมสก็เลยอั่นมาหาหลินทงน้ำทามาน้ำซุ่มเก่านี่ล่ะซุ่มหมู่ซุ่มพวกอยู่นี่ซุ่มรุ่นพอกรุ่นพี่ก็ได้ หลังจากที่เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเติบเอ้าพี่น้องทั้งอื่นทั้งใกล้ทั้งต่างประเทศต่างประเทศหมู่นั้นก็สิได้เห็นตัวบัดนี้เออสิพาเบิ่งบรรยากาศนี่พี่น้อง <coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับหัวแต่อันมื้อคืนนี้ฝนตกช่วงนี้บ้านเฮาก็กำลังเอาบุญบั้งไฟกับฝนตกฝนลงมาก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาทันตัวบัดนี้มานํกันหลายผู้หลายคนเด้มื้อนี้มาเล่นอยู่นี่มีมีบ้านสวนเนาะนี่พี่น้องมาก็มาหลายผู้หลายคนนี่เอาหอดเอาแค้นเอาหยังออกมานำอันนี้เราก็อายุผู้อาวุโสก็หมู่ละละแต่เราก็มาเล่นนำเด็กน้อยเนาะเออธรรมดาละหมอลำสุภาริตนี่อันนี้ก็มานี่หมอลำเพชรน้ำหมากก็ได้เออเพิ่นก็เขี่ยวหมาก เขี่ยวหมากอยู่ผู้เดียวนั่นละเออ
อืมกูจักบาทหนึ่งมาไทยเนี่ย
เอากะสร้างแล้วเนาะมันได้มาแล้วเจ้านั่นสิให้ข่อยจักบาทได้ออกซ่องข่อยนี่
เฮ้ยกูไม่ได้อยากออกดิ
เฮ้ยภาษาจักหน่อยนี่อีหยังเอก
มึงมาบุกรุกเถียงหน้ากู
เป็นหยัง
อุ้มกับพ่อได้ไป
เป็นหยัง เดี๋ยวจักหน่อยได้สิแม่นหยังอีกว่าวันนี้สิเว้าก็บ่ได้เว้าจักเที่ยโอ้ยเดี๋ยวจักหน่อยได้สิล่ำสู่พี่สู่น้องฟังนั่นล่ะมาทงนามาเรียนซั่นเด้อเด้อนี่เอาบั้งไฟมาจูดมาจูดแล้วก็บ่ขึ้นซ้ำดอกบางหันนี่เฮ็ดบั้งไฟมาบรรยากาศบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องทางหนึ่งกำลังสิล่ำเนาะพี่น้อง อีกจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นก็ล่ำเดี๋ยวบัด หมอแคนก็เป่าขึ้นแล้ว ป๊าดหมอแคนจะได้จังมาเป่าดีแท้
เอาไปบักละ ไป
ทางคุณหมอทางคุณแม่ก็อยู่หน้าเวทีขออ่านคลิปนี้
มือสอกหลวกสอกหลวก
กะจักว่าแม่นล่ำหยังล่ำคอยอยู่ในหูคว้าพุ่นเว้ย
ขออภัยเด้อคุณตาอภัยไว้ก่อนแนวยังอ่อนไว้พิบปัญญาโปรดรับตาไว้ ก่อนได้นาน
เป็นตาใจ
เนี่ยเอาลองเบิ่งเอาเอาเฮ็ดให้เขาฟังเบิ่งกันนะ
ล่ำก่อนได้เนาะฮะเนี่ย
นี่พี่น้อง ฟังล่ำ จักวางจักข้าว
อาลาหาดีแล้วว่าต้มเบยอมยีแม่อมกันเลี้ยงแล้วว่าเลี้ยงเอ้ยเลี้ยงเจ้าผู้เลี้ยงต้องเตยใส่นี่ขอสมเสยเจ้าผู้อมกันเลี้ยง มาเฮียง ไว้
ป๊าดมามวนให้มวนคักอุ้ยคัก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 
อยากตายยังวะ
เอ้ยแม่นละบัดเนี่ย
โอ ละโน โน โน หาคนเหนื่อย
หมอแคนก็มาเป่าดีคัก
อาละฮานี่จังมาฟังเอาเด้อเราจะฟังเด้อเจ้าพ่อเฒ่าแก่ขุนสันหมายความมาเมื่อได้มาหาลำงานสัตว์ถ้าเจ้าภาพทุกทุกคนต้องทราบก็อยู่เด่นดีเมื่อได้ขึ้นเวนที่มาเสงกันขาดครัวให้ฟังเอาเด้อหมู่ด้านนอกขอกพามเมื่อนี้ละเมื่อนี้เขาสะน้ำผู้ลำมาสิ่งจำอวดเมื่อนี้ละเมื่อนี้ลำปะกว่าปะเลือกเป็นหมอนดีก่อนผู้ใดเสมมีพี่นำหนักหลายสั่งเปรียบเด้อพ่อใหญ่เปรียบปรุดกะว่ารังเลียไข่ในหังแล้วแต่พวกคนฟังสิตัดสินในเต็มก่อนของไผ่ดื้อแม่นสีแกงดื้อแม่นสีแจมมาวัดเบิงดีกี่แล้วก็ก่อนไผ่ดีก็มาลำบวชอ่างก่อนไผ่ดีก็สิมีผู้จ้างอยู่ดอกไผ่หลังแล้วก็ก่อนบอนดีก็เจ้าไปฟันสันท่ายาพอมือนี่ก่อนไผ่นอสิลำขาดลำจังให้พวกท่านคนฟังคอยดูจากน้อยพวกหมอลำก็สิพากันปะว่าก่อนละแม่สอนมาละใจเป็นลาปะสัวมุ่งกลัวกลัวสิเห็นดีเห็นชั่วจากน้อยคอยดูพวกหมอลำก็เรียนมามีกูมาแข่งกันละวันนี้วันนี้ดีบ่ดีคงหูมาเด้อมาสาก่อนเด้อเข้ามาเจ้าเขายอมว่าก่อนเขาสกัดไว้ก่อนเขาใส่กัน
ครับ โอ้ยจัง
เอายาวเบิ่งบักลาบัน
เอ้ยบรรยากาศดีคัก ทั้งเป่าแคนทั้งลำไปนำ มาหยุดน้ำทงไฮทงหน้าพี่น้อง
เอาหันนี่เฝ้าซ้ำนั่นสากอนนอละตาเอาลันนอสันท่ามากันสันนั่นบาดหันมาบอกน้ำกันมันไม่ภาษาไทยเพียนน้องก็ฟังมาละบอนเดินโวยหันเดียวจังนั้นแล้วเดี๋ยวว่าหลายเดือนแล้วใส่หมอลำหมอกเดียวหลายเดือนแล้วใส่หมอลำหมอกเดียวไปคนเดียวเด้อละแม่นผากปั่นเวลาให้ร้านทานดูเราไปคิดทอดสู่บัดย้ำเมื่อสัญจรอลาส้นหัวใจไฟฝันถึงสู่ไปหาดูเด้อละแม่นหลายด้านละสถานท่องที่หาไม่มีที่จะรักปากไทยสมหรือไทยที่จะรักกับคนละผู้สนหรือไม่ผู้สาวใดใจเสือมีบ่หือเด้อละแม่นบ้านนี่ก็มีบ่ผู้สนถึงจนนี่ก็คนเหมือนกันถึงจนนี่ก็คนเหมือนกันหัวใจรักมันต่อกันแน่นอนอย่าหลอกอย่าล้อนให้รักข้างเดียวขอขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำขอขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำขอแต่อย่าทำอย่าคิดอย่าทำให้อกละกำแล้วจำจากจรขอวันละอีหลีเด้อน้องขอวันละอีหลีเด้อน้องละสิจนเหลือมีทางพี่กับบ่เกี่ยวสิหักเดียวเด้อละแม่นแต่น้องตะพองเท่ากันละแม่นทั้งตายบ่ตาประคงรวยหาได้คันบ่ไตคงรวยหาได้ละพวกยิ่งไหลใจบ่กล้าเข้าเสียงมันมีเงินไหลพี่สกบ่เลี้ยงเด้อทางง่าย เพราะสนนั้นล้านนาคนไข้นี่นามล้านนาเป็นคนไข้นี่นามหางตาเจ้าสีเปื่อยเปื่อยหางตาพนังสีเปื่อยเปื่อยอยากเมื่อเป็นเขยพ่อเจ้ากับบ่ลำคันเมื่อเป็นเขยแม่เจ้ากับบ่ลำลูกเขยหมอลำเพิ่นบ่อยากได้ หมอลำเพิ่นบ่อยากได้ละมันเจ็บในในใจไผละมันเจ็บในในหัวใจอาย
ป๊าดมาม่วนแท้
เอาละลง
ป๊าดบาดลงแหม
เป็นน้ำจิ้มเออเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอ้ยป๊าดบาดลงบางหันนี่แม่จะเฝ้าหมอแค้นเอาส่งท้ายก่อนบัดนี้ผู้อื่นเขาล่ำแล้วเขาก็สิล่ำนำเบิ่งกันนะเอาไปซ้าย เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว <coughs> เอา ฟังเด้อน้องทองจันทร์พันคามือนี้มาพบน้องทองก่อนตอนสนีสวยหลายดีงามพอดีสู่เพิ่นแฟนไผขอให้คนสวยอวยตามมาทางพี่ชมสีหน้าตาหวานยิ้มหน่อยเจ้าผู้ท้องขาลานนานมือจังเห็นใจไอ้เต้นเป็นเวิงบางบางเวสะเลเซซึมบ่สวงเศร้าจนเสือรักเธอเมื่อเจองามงอนรักเธอละเมื่อเจองามงอนผิวอ่อนเหมือนดังสำลีช่างงามสนสวยโซพีช่างงามสนสวยโซพีเป็นกุลสตรีละของพี่ไม่จองกุลสตรีละของพี่ไม่จองมองดูเจ้าผู้คือเงาเทียมแบนมองดูเจ้าผู้คือเงาเทียมแบนเจ้าผู้น้อยอ่อนแอนอยากเมื่อบานให้แม่แยงแปงแซงแก้มแปงแซงแก้มสู่เพิ่นตาหวานอยากไปเห็นเฮือนซานบ่อนเน่าเศร้ายังหวังใจไอ้ผู้หมายปองคิดทำหวังใจไอ้ผู้หมายปองคิดทำได้แต่คิดอำลำโอ้ยน้ำเจ้าผู้เดียวผู้เดียวโอ้ยน้ำเจ้าผู้เดียวสีหน้านวลส่วนน้องไว้ก่อนเท่านั้นนา ป๊าดพี่น้องม่วนคักม่วนเนี่ย
เอาละ
เป็นจังไดวังหันนี่พาพี่น้องมาเล่นทงมาฟังล่ำเอาเสียงล่ำเสียงแคนมาเป่าอยู่ทงอยู่หน้านี่มันสุดยอดที่สุดแล้วเด้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนไว้มื้อหน้าเดี๋ยวเฮาจังพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับและสวัสดีครับอย่าลืมให้การติดตามวิทยามหาปอนเด้อครับผมบ๊ายบาย